ยาวไปยาวไป ไปยัง <laughs> ยาวไปยาวไป บ่มีเวียกมีงานกับพี่น้อง ซ้อมเต้นไว้ซ้อมเต้นไว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สิออกแห่แล้วเด้อ เอาเฮ้ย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  อ่ะยกหน่อยยกหน่อย ยาวไปยาวไป บาดมาแอวดีแท้ บ่มีเวียกมีงานค่ะซ้อมไว้ซ้อมไว้ เดี๋ยวจะมีงานใหญ่มา เราต้องซ้อมไว้นะคะเด็กๆซ้อมไว้เอา เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยาวไปยาวไป ตายตาย เต้นแบบไหนเต้นยางในก้นไปเรื่อยนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> มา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  ถอยถอย ถอย ฮะ จอดไว้นั่นละ บ่ล้มดอกจังไว้ดีแล้ว ยาวไปยาวไป โอ้ยใจยังดอกพี่น้องเอ้ยพุ่น สองสาวสองสไตล์ <laughs> ยาวไปยาวไป ซ้อมไหมซ้อมไหมซ้อมไหม งานใหญ่เราจะมาเราต้องรีบซ้อมไปไหนแล้ว <laughs> แดนเซอร์ แดนเซอร์วุ่นวีวุ่นวายแล้วพุ่น ต่างต่างมามามา อ่ะเร็ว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 รถจะออกแล้วจะออกแล้วขบวน นางรำบ่ทันพร้อมเด้อ เฮ้ยเฮ้ย ซ้อมไว้ซ้อมไว้ล่ะ เฮ้ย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  เอาสวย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 จะได้มีรางวัลเด้อ ยาวไปยาวไป เฮ้ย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 บ่ท่วมกะแรงเด้อปีนี้ หาวคากโพนหาวแต่หัวเหิม เฮ้ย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  สวยสวย เก็บเอาสูงสูงผู้ไหน
เอาให้รางวัลลูกทัว
อ่ะโยกโยกโยก เฮ้ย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  เออเออเต้นอย่างเนาะเต้นแบบขอขอบักซัวตัวนี้เต้นขอบักซัว <laughs> ถอยถอยถอย <laughs> เต้นขอบักซัวพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยมันแสบมันแสบมันแสบ อ่ะโยกหน่อยโยกหน่อยยาวยาวไปยาวไป โอ้ยเนาะ หางหางเครื่องวนหน้าวนหลังอยู่พี่น้อง ยังสิไปเอิ้นตังมาเต้นน้ำ ตังแล้วโยกหน่อยโยกหน่อยเออเอิ้นตังมาเต้นน้ำ เฮ้ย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  สองสาว โอ้ทั้งพุ่นก็เอาเต็มที่ ทั้งพี่ก็เต้นงวกหน้างวกหลังหาพ่อได้กินปาก <laughs> เฮ้ย เฮ้ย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  ยาวไปยาวไป เฮ้ยเฮ้ย <laughs> เต้นขอบักซัว อ่ะสวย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  ตังเต้นเป็นหมู่เขาหน่อยว่าตัง เฮ้ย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  ถอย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  สิดึงอันนั้นน่ะดึงเขี้ยนะ อ่ะเต้นดีๆเต้นดีๆเต้นดีๆ <laughs> ปักตัว ปักตัวบ่เหลือดอก มือเด็กหน่อย เอาเต้นดีๆเต้นดีๆเพชรได้เพชรมาเต้นให้เขาเร็วๆ อันนี้อันนี้คนเบิ่งหมอลำ หมอลำก็จักอีหยังวุ่นวีวุ่นวายอยู่ ไปแล้ว โง่ไปหาตะบักทั่วอยู่ เต้นดีๆดีๆดีๆสวยๆสวยๆโยกสวยๆมีรางวัลให้เด้อผู้ใดเต้นงามมีรางวัลให้เด้อ เฮ้ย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  <laughs> หมดแท้ละบักทั่วนี่ หมดหอต้นพูนละ ซ้อมไว้ซ้อมไว้งานใหญ่สิมา เดี๋ยวสิมีแขกมาจ้าง จ้างสองสาวไปเต้นหน้ารถแห่ เอาเอา เดี๋ยวแม่ เอฟ ซี สิจ้างไปเต้นหน้ารถแห่ ฉลองแต่งงานใหม่ เต้นดีๆดีๆเดี๋ยวงานกับเขาแล้ว ยาวไปยาวไป เต้นสวยๆสวยๆ แม่แม่ท่านใด สนใจนะคะ จะจ้างสองสาวไปแต่งไปเต้น เฉลิมฉลองงานแต่งนะคะสนใจติดต่อได้เลยนะคะ ตอนนี้กำลังหัดซ้อมไว้เด้อ สาวน้อยสาวใหญ่ ซ้อมแล้วค่ะซ้อมแล้ว เอาดีๆดีๆเดี๋ยวแม่ๆก็จะมาจ้างงานแล้ว เดี๋ยวสิเหมารถพ่อเสือไปเลย <laughs> ซ้อมไว้พี่ปีงานสิมาแล้วงานเขาแล้ว เอาเต็มที่เต็มที่เต็มที่ ไปตาอ่านเจ้าภาพเพิ่นภูมิใจแน่เป็นหน้าเป็นตาหมู่บ้านแน่ล่ะ น่ารักมากเลยนะคะเด็กๆเฮ้ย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  เต้นแต่หัวกับพ่อแล้วเออซ้ำนั่นก็น่าฮักแล้วเออ <laughs> ติดต่อสนใจเลยนะคะแม่แม่ติดต่อสนใจ สองสาวไปร่วมงานนะคะ ประชาสัมพันธ์ถึงแม่แม่นะคะ แล้วเราก็จะได้เจสซี่ไปด้วยนะคะ ถ้าแม่แม่จ้างงานนะคะ เริ่มเริ่มเมื่อยแล้วพี่น้อง เริ่มเมื่อยก็คือกระดิกแต่หัวบ่เศร้ายางแล้ว เฮ้ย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 ทัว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  เฮ้ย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 โอ้โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยเออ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 ถ้าแม่แม่จ้างนะคะก็จะได้ตัวไอ้นี่ไปด้วย ก็จะได้แดนเซอร์พ่วงไปด้วยนะคะ สนใจก็ติดต่อเลยนะคะแม่แม่ติดต่อเลยนะคะต้องรีบนะคะเพราะคิวคิวงานเราเยอะมากเลยนะคะ งานเรานี่เยอะมาก ไม่มีเวลาว่างเลยนะคะถ้าแม่แม่ สนใจก็รีบติดต่อได้เลยนะคะ รับรองท่านจะไม่พลาด ไปแล้ว ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านเด้อ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะ ฮะ ไปแล้วคุณ <laughs> โอ้ย หมอลำหนีหนีแล้ว <laughs> โอ้ย แล้วเจ้าภาพเพิ่นสิกล้าจ้างเต้หมอลำแล่นหนีหมออันนั้น แดนเซอร์แล่นหนีอันนักร้องฮะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ